ชื่อว่าหนึ่งคนยืนหยัดหนึ่งศตวรรษเสมพริ้งพวงแก้วเนี่ยนะฮะคุณหมอโกมาศเป็นคนคิดชื่อนี้ที่จริงแกคิดอะไรชื่อนะฮะแล้วก็โพสต์ออกไปในทางโซเชียลมีเดียนะฮะแล้วก็มีคนโหวตเข้ามาปรากฏว่าชื่อนี้เป็นชื่อที่คนโหวตมากที่สุดนะฮะแล้วเราก็ปรึกษาหรือกันในที่สุดเราก็ได้ชื่อนี้คิดว่าเป็นชื่อที่ตรงนะฮะตรงต่อบุคลิกของอาจารย์เสมมากที่สุดเลยเพราะว่า ท่านยืนหยัดท่านยืนหยัดท่านเข้มแข็ง ยืนหยัดในอะไรยืนหยัดในคุณงามความดี ยืนหยัดในสิ่งซึ่ง เห็นว่าเป็นความดีแล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะทำอย่างต่อเนื่อง โดยที่เมื่อทำทุกอย่างเนี่ยทำอย่างที่เรียกว่า มุ่งมั่นเพื่อความดีนั้นจริงๆไม่ได้มุ่งเพื่อประโยชน์ส่วนตัวนะแต่เป็นมุ่งเพื่อความดีนะฮะแล้วก็ทำให้ความดีนั้นเนี่ยส่งผลนะฮะส่งผลต่อผู้คนต่างๆนี้อย่างกว้างขวางมากมายนะฮะซึ่ง อย่างที่คุณกนิกาบอกนะฮะว่า โอกาสที่คนจะอายุถึง100 ปีเนี่ยมันยาก และโอกาสที่จะยืนหยัดอยู่ตลอด100 ปีเนี่ย แล้วจนกระทั่งเกิดผลงานมากมายเนี่ยนะครับยิ่งยากนะยิ่งยากนะฮะ มีคนเคยบอกว่าคนเราเนี่ยนะครับมีโอกาสเกิดเนี่ย3 ครั้ง ครั้งที่หนึ่งคือเกิดจากครรภ์มารดา เหมือนคนทั่วไปทุกคนมีโอกาสก็เกิดมาอย่างนี้ ครั้งที่สองก็คือการเกิดทางพุทธิปัญญานะฮะคือเกิดการทางสติปัญญาว่า เห็น ในเรื่องของคุณงามความดีแล้วตัดสินใจที่จะมุ่งมั่นทำความดีอย่างนั้นนั่นคือบรรลุนะเป็นการบรรลุรู้แจ้งนะทางภูมิปัญญานั่นคือการเกิดครั้งที่สอง แล้วก็การเกิดครั้งที่สามเขาเรียกว่าการเกิดในประวัติศาสตร์นะฮะนั่นคือสามารถจะสร้างผลงานจนกระทั่งเป็นที่จารึกในประวัติศาสตร์ ท่านอาจารย์เสมนั้นท่าน เป็น ผู้ที่มีโอกาสเกิด3 ครั้งโดยการยืนหยัดในคุณงามความดีแล้วก็ส่งผลต่างๆอีกมากมายนะครับแล้วก็ทำให้พวกเราเห็นว่าไม่ควรจะปล่อยให้100 ปีของท่านอาจารย์นั้นผ่านไปเฉยๆแต่ว่าควรที่สังคมควรที่คนไทยควรที่ประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนเยาวชนคนไทยนะครับควรจะได้รู้นะฮะรู้ถึงคุณงามความดีอันนี้แล้วก็ สิ่งที่ อยู่ในใจของพวกเราทุกคนเนี่ยนะฮะอย่างที่คุณกนิกาบอกแล้วก็คือว่าให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีนะฮะเชื่อมั่นในคุณงามความดีอย่าไปหวั่นไหวกับปรากฏการณ์ที่อาจจะทำให้เกิดความไม่สบายใจต่างๆนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดามันจะต้องเกิดปัญหานะฮะเพราะว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ยชีวิตเนี่ยมันเป็นทุกข์เป็นทุกข์นะฮะพุทธศาสนามองทุกอย่างเนี่ยว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นทุกข์ทำยังไงเราจะพ้นทุกข์นะครับ ถ้าจะพ้นทุกข์ได้เนี่ยก็ต้องเชื่อมั่นในเรื่องของคุณงามความดี ชีวิตของท่านอาจารย์เสมนั้นเนี่ยเป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนนะว่าท่านเชื่อมั่นในคุณงามความดีและได้ทำความดีจนกระทั่งเกิดผลดีนะฮะเกิดผลดีต่างๆนี้อย่างกว้างขวางมากมายรายละเอียดเนี่ยก็คงจะได้ไปเห็นกันในวันงานนะครับในวันงานเนี่ยจะมี รายการต่างๆนะครับรายการต่างๆเนี่ยมากมายนะครับทั้งในเรื่องของศิลปะนะฮะศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะฮะการแสดงดนตรีนะฮะการอ่านบทกวีต่างๆนะฮะแล้ว ที่สำคัญนะฮะ ตอนเช้าก็มีพิธีสงฆ์ด้วยนะฮะแล้วก็มีการเสวนาเพื่อที่จะเข้าถึงในเชิงความคิดนะเข้าถึงอาจารย์เสมในเชิงความคิดนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือจะมีเอกสารต่างๆซึ่งจะจัดทำขึ้นในโอกาสงานนี้นะฮะจำนวนมากเลยทีเดียวซึ่ง ผู้ที่ไปร่วมงานเนี่ยเรียกว่า ถ้ามองในแง่ของสิ่งที่จะได้รับเนี่ยนะฮะเป็นเฉพาะตัวหนังสือเฉพาะหนังสือที่จะมีแจกเนี่ยนะฮะก็คุ้มค่าอย่างยิ่งเลยรับรองว่าไปเทียบกับรายการอื่นๆแล้วเนี่ยนะฮะงานนี้นี่เรียกว่า ต้องเรียกว่าหนักแรงหนักมือกลับบ้านเลยทีเดียวครับผมขอแค่นี้ก่อนครับ
ค่ะที่อาจารย์วิชัยพูดหนังสือเนี่ยนะคะที่จะแจกในงานเนี่ยฟรีนะคะไม่มีการคิดมูลค่าใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่ใช่หนังสือไม่มีคุณค่านะคะแต่เพราะว่าเราอยากจะถ่ายทอดเกียรติประวัติของอาจารย์เสมนะคะเพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่คนที่กำลังทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยในปัจจุบันเนี่ยมีแรงใจมากขึ้นนะคะคงต้องเรียนให้อาจารย์จิราพรเครือโสภณซึ่งได้ร่วมงานกับอาจารย์เสมเนี่ยในช่วงที่ ท่านเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็ได้สร้าง เรียกว่าพื้นฐานหลายๆเรื่องในงานด้านสาธารณสุขอะค่ะเพื่อที่จะได้เป็นน้ำจิ้มเพื่อชักชวนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านไปร่วมงานในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ที่หอประชุมใหญ่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะเรียนเชิญค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดิฉันเองนะคะ เป็น ศิษย์รุ่นแรกซึ่งจบจากวิทยาลัยพยาบาลนะหรือโรงพยาบาลราชวิถีในปัจจุบันนี้ ดังนั้นจึงมีโอกาสที่จะ พบกับคุณพ่อเป็นรุ่นแรกๆเหมือนกันนะคะ คือเมื่อนานมาแล้วเนี่ยนะประมาณ60 ปีเนี่ยโรงพยาบาลหญิงได้สร้างขึ้น แล้วก็ มีผู้อำนวยการคนแรกก็คือคุณหมอประพลเสรีรัตน์นะคะหลังจากที่คุณหมอประพลเสรีรัตน์ได้สิ้นชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะเพราะท่านป่วยเป็นโรคมะเร็งในตับนะ ทางโรงพยาบาลหญิงเนี่ยก็ไม่มีผู้อำนวยการ ก็บังเอิญ ท่านอธิบดีกรมการแพทย์คือหลวงนิตเวชวิสิทธิ์นี่นะซึ่งท่านเองเนี่ยมีหน้าที่ในการจะสร้างโรงพยาบาลตามหัวเมืองต่างๆและท่านก็มีหน้าที่ที่จะคิดว่าโรงพยาบาลหัวเมืองเนี่ยจำเป็นต้องใช้พยาบาลเหมือนกันเพราะนั้นคุณหลวงนิตเนี่ย เมื่อเห็นคุณหมอประพลเสรีรัตน์เนี่ยนะฮะสิ้นชีวิตไปแล้ว ท่านหลวงนิดนี่ก็บอกว่าก็มีความคิดว่าจะหาใครมา ที่มีวิสัยทัศน์และมีความดีสมควรที่จะ ขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชสีห์เพราะฉะนั้น คุณหลวงนิดเวชวิสิทธิ์อธิบดีในสมัยนั้นเนี่ยก็ได้เชิญ นะฮะย้ายของคุณพ่อป้อนมาเสมาอยู่ที่ โรงพยาบาลหญิงเดี๋ยวครั้งแรกที่มีโอกาสเจอกับคุณพ่อหมอเสมเนี่ยนะรู้สึก อบอุ่นใจว่าผู้ที่มาดำรง ตำแหน่งผู้ในการเนี่ยนะฮะมีบุคลิกลักษณะที่อ่อนโยนนะแล้วก็ท่านน่ารักมากนะฮะเป็นกันเองนะฮะ เมื่อ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าสมัยนั้นนะโรงพยาบาลหญิงเนี่ยมีเพียงตึกสองสามหลังเท่านั้นคือโรงพยาบาลคือตึกสูติกรรมคลอดบุตรแล้วก็มีตึก อายุรกรรมของผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อโรงพยาบาลสองแห่งนี้เกิดขึ้นคุณพ่อเสมก็เดินทางมาในกรุงเทพ พร้อมด้วยครอบครัวนะคะ เมื่อมาถึงท่านก็เริ่มที่จะพัฒนาการโดยการพัฒนาการทางด้าน กายภาพของโรงพยาบาลคือสร้างตึก ตึกก็เกิดขึ้นหลายแห่ง จนกระทั่ง เห็นอย่างที่เป็นปัจจุบันนี้นะคะ มีหลายๆแผนกทีเดียว ระหว่างที่ท่านมา <coughs> เป็นผู้พัฒนาการด้านสาธารณสุขนี้ท่านก็เลยสร้างอะไรอีกหลายอย่างเช่น <coughs> ตึกอาหารโรงซักฟอกที่ทันสมัย แล้วก็สร้างธนาคารเลือด สร้างโรง กลั่นน้ำเกลือ สร้างโรงซักฟอก รวมทั้งหอพักพยาบาลและคนงานที่เป็นคนงานอยู่ในโรงพยาบาลนั้น นี่ในด้านของ ส่งเสริมในทางสร้างตึกแล้วนะคะท่านก็ได้ทำการติดต่อกับแพทย์ชาวต่างประเทศ หลายคนนะฮะ แพทย์ชาวต่างประเทศพวกนี้ก็ได้มา ช่วยเหลือคุณพ่อในการด้านผ่าตัดของบางราย แล้วก็ได้แนะนำเวลาออกหัวเมืองซึ่งคุณหลวงนิดกับคุณพ่อหมอเสมเนี่ยก็ได้ไปด้วยนะ แพทย์ฝรั่งพวกนี้ก็จะ ศึกษาว่าความต้องการทางสาธารณสุขของประเทศเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็กลับมารายงานคุณพ่อเสมเนี่ยฟังและคุณพ่อเสมก็พยายามที่ คิดว่าทำอย่างไรการสาธารณสุขของประเทศเนี่ยจึงจะเจริญขึ้นท่านก็เลยออกหัวเมืองพร้อมทั้งคุณหลวงนิดเนี่ยไปดูสภาพการต่างๆแล้วก็นอกจากนั้นแล้วท่านได้ มีทางวิวัฒนาการพัฒนาเกี่ยวกับ โรงเรียนพยาบาลการศึกษาของพยาบาลและส่งเสริมให้พยาบาลที่ทำงานอยู่เนี่ยได้ไปศึกษาเรียนต่างประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นที่น่าชื่นใจว่าด้วยความผลักดันและความเอาใจใส่ของคุณพ่อเสมเนี่ย ทำให้ โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยผลิตพยาบาลออกมาและนับว่าเป็น พยาบาลคนแรกนะ ที่จบการศึกษาระดับปริญญาโท ในสมัยนั้นนะก็คือศิษย์เก่าของโรงพยาบาลหญิงนี่เองนะฮะ และคนที่ได้รับด็อกเตอร์ทางวิชาการพยาบาลก็เป็นของประเทศไทยนะก็เป็นศิษย์รุ่นสองนะฮะของโรงพยาบาลราชวิถีนี่เอง นอกจากนั้นแล้วท่านนอกจากส่งเสริมไปเรียนรับระดับปริญญาโทแล้วเนี่ยท่านก็มาคิดว่า ในเมื่อกรมการแพทย์มีโรงพยาบาลหัวเมืองเนี่ยมากมาย สิ่งที่คู่ไปกับโรงพยาบาลนั้นก็คือพยาบาลนี่เอง ท่านก็ได้ดำริที่จะให้เปิดโรงเรียนพยาบาลเนี่ย ทุกแห่งทุกสาขาสมัยก่อนนี่มีเวลาสัก 6-7 แห่งนะฮะโรงพยาบาลเนี่ยแต่ว่าคุณพ่อคุณหลวงมิตรกับคุณพ่อเสมเนี่ย ก็ได้ปรึกษาหารือกันและออกเยี่ยมตามต่างจังหวัดแล้วก็คิดว่าควรจะสร้างโรงเรียนพยาบาลขึ้น ในโรงพยาบาลต่างๆและก็ควรจะมีครูไปสอน ท่านจึงได้ส่งนักเรียน ซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยออกจากต่างประเทศไปเรียนสาขาต่างๆกันเช่น ดมยาสลบ แม้กระทั่งการถ่ายภาพเกี่ยวกับ ภาพชิ้นเนื้ออะไรพวกนี้ อยู่ที่แผนกเอ็กซเรย์ท่านก็ส่งไป แต่นี้ <coughs> ในด้านของการช่วยเหลือบุคคลเนี่ยนะคะ ท่านก็ ในการที่จะ ให้มีนักเรียนพยาบาลเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่รับเฉพาะในกรุงเทพเท่านั้นแต่ท่านให้โอกาสกับแต่ละจังหวัดเนี่ยส่งนักเรียนเข้ามา เรียนเมื่อจบแล้วก็ส่งกลับไป ตามภูมิลำเนาไปเป็น ทางอนามัยก็มี แล้วก็ ทาง <coughs> โรงพยาบาลต่างๆคุณพ่อเป็นคนสนับสนุนสิ่งพวกนี้ให้ไปนะคะ
ค่ะดิฉันเคยอยู่ร่วมในการประชุมครั้งหนึ่งนะคะที่เตรียมการจัดงานอาจารย์จิราภรณ์เคยเล่าว่านอกจากอาจารย์เสมเนี่ยคือในเชิงนโยบายก็มีความสามารถอย่างสูงมากแล้วเนี่ยยังมีความสามารถในเชิงการแพทย์มากๆด้วยนะคะซึ่งเป็นผู้ที่ผ่าตัดแฝดสยามในประเทศไทยใช่ไหมคะอยากให้อาจารย์เล่าตรงนี้ให้ฟังนิดนึงอะค่ะเพราะเชื่อว่าคนรุ่นใหม่ๆหลายคนหรือว่าถึงเกิน40แล้วก็อาจจะไม่มีคนรู้เรื่องนี้มากนัก ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ในฐานะที่คุณพ่อเสมเนี่ยนะฮะเป็นศัลยกรรมเป็นศัลยแพทย์มือหนึ่งทีเดียวนะ ท่านเนี่ยไม่เฉพาะแต่ผ่าตัด ช่องท้องอย่างเดียวแต่ท่านผ่าตัดทุกอวัยวะของร่างกายนะจะเป็นที่มือเป็นที่ขาทรวงอกท่านทำหมดแม้กระทั่งตัวดิฉันเองเป็น โรคต้อกระจก ท่านก็ทำให้นะในสมัยนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เมื่อถามถึงฝาแฝดนภิปริศนานะคะก็จะเรียนให้ทราบว่า ฝาแฝดนภิปริศนาเนี่ย เป็นฝาแฝดคู่หนึ่งซึ่ง เกิดที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็คุณหมอเสมกับ คุณพ่อหลวงฤทธิ์เนี่ยได้เดินทางไปตรวจราชการก็ไปเจอฝาแฝดนี้เข้า ก็เอานำเข้ามาสู่โรงพยาบาลหญิงในสมัยนั้นฉันเองเป็นหัวหน้าของแผนกทารก เมื่อ เด็กมาอยู่ท่านก็มาเยี่ยมแทบทุกวันเพื่อจะศึกษาว่าเด็กจะมีวิวัฒนาการอะไรพวกนี้และในที่สุดท่านก็ได้ติดต่อกับ ฝรั่งนะฮะซึ่งเป็นอาสาสมัครอยู่ว่า จะมีหนทางจะทำการผ่าตัดได้ไหม ฝรั่งคนนั้นก็บอกว่า จะลองติดต่อไปที่อเมริกาดูนะฮะว่าจะผ่าได้ไหม คุณพ่อก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการจะตรวจร่างกายเด็กทำการติดต่อกับญาติทำการติดต่อกับรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเพื่อจะนำฝาแฝดไปผ่าตัดที่เมืองนอกซึ่งสมัยนั้นน่ะ ยังไม่มีแฝดรายใดในโลกนี้ที่แยกจากกันสนิท แยกจากกันและมีชีวิต หลังจากที่ดิฉันเองเนี่ยได้นำบันทึกปริศนาเนี่ยไป <coughs> ทำการผ่าตัดที่เมืองชิคาโกนะคะและเด็กสองคนนี้ก็โชคดี คือว่าแยกจากกันสำเร็จแล้วก็มีชีวิตยืนยาวมาจนกระทั่งถึงวันนี้ทีนี้หลังจากที่ฝาแฝด <coughs> ทำผ่าตัดมาเรียบร้อยแล้วตลอดระยะเวลาเนี่ยนะดิฉันเองได้ส่งรายงานการผ่าตัดทุกตอนทุกขั้นตอนมาให้คุณพ่อกับคุณหลวงฤทธิ์เนี่ย ทราบอยู่เสมอว่าวิธีทำผ่าตัดทำไงเขาใช้อะไรอย่างเงี้ย จนในที่สุดเนี่ย ฝาแฝดคู่แรกคือดปริศนาเนี่ย ก็ได้เจริญเติบโตขึ้นปัจจุบันนี้เขามีชีวิตอยู่ในประเทศอเมริกาสุขภาพดีทั้งคู่นะคะอายุก็ประมาณ56 ปี และนี้เนื่องจากพ่อได้รับ <coughs> รายงานการผ่าตัดติดต่อกับแพทย์ที่ผ่าตัดโดยตรงเนี่ยคุณพ่อก็เลยคิดว่าถ้าหากว่าจะมีฝาแฝดขึ้นอีกก็เห็นว่าจะลองทำดูนะ ก็บังเอิญมีฝาแฝดอีกคู่หนึ่ง ชื่อ <coughs> วันดีและศรีวัน มาทำที่โรงพยาบาลหญิง คุณพ่อกับคุณหลวงฤทธิ์เนี่ยก็เลย ร่วมกันทำการผ่าตัด